สวัสดีค่ะ
จักรยานมันจักรยานมันจะลากบนใบ
สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์ค่ะ พี่ชายมาหานะคะ วันนี้ ก็ให้จักรยานคุณพี่ไปหนึ่งคันค่ะ <laughs> จักรยานหนึ่งคันนะคะ ล้างอยู่ตั้งแต่ซื้อมาได้ขี่อยู่สองเทื่อค่ะ ขี่แล้วมันบ่คุ้มแจกดีกว่า เอาไปขับเล่นๆ ออกกำลังกายนะคะคุณพี่ แล้วก็แถมหมวกหนึ่งใบให้ด้วย แล้วก็แถมมันนี่ไปด้วย นี่ค่ะล้างก่อนว่าสิล้างให้เพิ่นเพิ่นล้างก่อนบาดนี้เอา ให้เพิ่นล้างก่อน นี่เด้อ ล้างบ่ต้องสะอาดปานใดดอก เพราะมันสะอาดอยู่แล้วตั้งแต่ซื้อมาก็ อยู่ในสภาพเดิมค่ะ
ชุบไปกินกูก็
โอ้
กินอายุกันโอ้กับบนไส้ตะแกไทยประมาณ60 บาทนะ60
เดี๋ยวน่าก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยเลย
บาท
ขัดขัดล้างล้าง คันนี้ก็พาลูกๆอันขับเล่นอยู่ลังเทือก็เด อันหนึ่งตัวอยู่ข้างหน้าแล้วก็หนึ่งตัวอยู่ข้างหลัง สามตัวนั่งบ่ได้จะนั่งได้แค่สองตัว ตะกร้านะก็ใส่ตะกร้าใหญ่บ่ได้ต้องใส่ตะกร้าน้อยมันก็เลย ไม่เอาดีกว่า เอาขัดขัดทูๆนะคะ เอาใส่น้ำเพิ่มบ่ ใส่น้ำเพิ่มก่อน ใส่น้ำเพิ่มใส่น้ำเพิ่ม มา ทางพุ่นก็ไล่สดอยู่ เนาะ
คืออะไรเราลองกดที่
ฮะ เอาเปียกนะ ฮะ โทรศัพท์เหรอ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ค่ะล้างรถอยู่ ล้างรถจักรยานให้พี่ชาย ใช่ค่ะ ก็ดูทำคลิปดิ กำลังทำคลิปอยู่ แจกจักรยานวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรแจก แจกจักรยาน จักรยานหนูนี่แหละ ก็แจกให้พี่ไป ใครโทรมา <laughs> แมนปวนนะ ปวนนะ ขนาดเนาะ ก็เห็นในนี้ อยู่กับพี่ชาย พี่ชายกำลังล้างรถอยู่ พี่ชายหนูจริงๆนะคนนี้นะ แต่คนละพ่อกัน ฮัลโหล ได้ยินบ่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลบ่ได้ยิน ถ้างั้นซ้ำนี่เด้อสันเด้อเดี๋ยวค่อยคุยกันเด้อ โอ๊ย ลืมตัด โอเคไหมคะ ได้ไปแล้วหนึ่ง น่าดิซีดโอเคกักเลย ข้างหน้าข้างหลังกันโอเคจบแล้ว แต่เราอย่าจบเฟิง
เอาเปิด
เอาขึ้นให้มันสูงขึ้น
สมบูรณ์นี่
ก็ไปบ้าจักรยานนี่ให้ผู้ใดเนาะให้ไปใดเนาะนั่งคิดอยู่ ไปดูโอ้พี่ชายค่อยเด้ เอาไว้ถีบเล่นกลางหมู่บ้าน ออกกำลังกายค่ะ ยามเช้าวิดวิดวิดแล้วก็ถีบไปทงหน้า
ไปทุ่งนาไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัวค่ะ ซื้อจักรยานมีเกียร์แต่ถ้าจักรยานมีเกียร์อันก็ อีกแบบนึงอ๋อพ่อเยอะเลยนะ
อะไรนะ
อ๋อสัน โอ้ยังไม่สะอาดดีเลย
นี่เสียมาเกี่ยว นี่ก็ดีนะ
ได้แล้ว
เอาไว้จะกินเนี่ยมัน
<laughs> ได้ไปแล้ว มีหมวกกันน็อกแถมให้ด้วย มีหมวก ได้แล้วมีหมวกกันน็อกแถมให้ด้วยหนึ่ง เอาขึ้นบ้านกลับ เอากลับบ้านไปเลย กลางแดดเด้อมื้อนี้ แดดคักแดดแน่อีหลีค่ะพี่น้อง เหมาะเด้อ
เจ้าน่ะเลื่อยแล้วก็ล่องเลย
ฮะ
เลื่อยก็ล่อง
เรื่อยๆ สมอ
เลื่อย
โอ้ย อาจจะเสียนี่เจ้า
มาเสีย
เออ ไปจะเสียนี่เจ้าได้ไอ้มาลำ
เอาเบื่อสิกันสิ
อะดึงโดลาเสียนังสมอนังไม่ค่อยต้นใจดีดีบ่ จัก
ละ ดีที่นะ ตรงมันเอาไปของดีเนาะ ก็เทกแล้วเนาะ
มันก็ดวงเน่ากินละ เอ้า เพิ่นเสียกลับจังได๋เนาะบาดนี้
จังได๋สิ เดี๋ยวซื้อบ้านเฮาเพียงที่ไว้ อีกเนา
อันสรู้อยู่ละใจว่าบืนละ
เออละ
ของไอ้ต้นที่ใจดีของอะไรกินนะ
อะไรปัจจัยอยากมาคาดซองที่อยู่ดีๆ เด้
เมื่อบ่ดังก็กระโจนนะสองทีนะ
เกี่ยวกับการเกี่ยวกับอะไรกับเรื่องนี้
เอาไม่เอียอยู่สมอเนี่ย จะขึ้นจังได๋นี่ วะ โอ้ย แม่นบ่วะ โอ้ย เนาะ ดม ฮะ ปอ เอาเมื่อนี่เลย เอา แล้วแต่เพิ่นดอกสัน อ้าว ไปเลย ไปแล้วค่ะ จักรยานมาดาม บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้ว โอ้ย ขออนุญาตอุบัติเหตุนี่เด้ไอ้ ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ